ສະบายดีหมู่เพื่อนหมดสุขุสุคน คลิปนี้มิงบ้านป่าก็จะมาสอนวิธีโอนเงินข้ามธนาคารนั่นเองเนาะ จากธนาคารการค้าต่างประเทศลาวไปที่ธนาคารอื่นเนาะ บ่ว่าจะเป็นธนาคารส่งเสริมกสิกรรม ธนาคารพัฒนาลาวจังซี่หรือว่าธนาคารอื่นๆเนาะ เราจะโอนไปเนาะเขาเอิ้นว่าโอนข้ามธนาคารนั่นเองเนาะอ่ะก่อนอื่นเราก็มาป้อนบัตรก่อนท่านผู้ชมปึ้งจากนั้นมันจะให้เลือกภาษานะ อยู่ในนี้มันจะมีสามภาษานั่นเองเนาะ แล้วแต่เราถนัดท่านผู้ชมผู้ใดถนัดภาษาใดก็เลือกภาษานั้น สำหรับเราเราสิเลือกภาษาลาวเนาะ
Okay.
จากนั้นมันจะให้เรากดรหัสหกตัวเลขของเราเนาะอ่ะกดเข้าไป และก็มันบอกว่ากรุณาเลือกการบริการเนาะ มันมีหลายอย่างให้เราเลือกเนาะ แต่ว่าเรามาเลือกที่บริการอื่นๆนะท่านผู้ชมอ่ะกดไปเลยปึ้งหลังจากนั้นมันจะเด้งไปหน้านี้ท่านผู้ชมสำหรับหน้านี้มันก็ให้เลือกการบริการคือกันนะ มันจะมีหลายอย่างคือกันให้เราเลือกอยู่ในนี้เนาะ แต่ว่าเราจะโอนเงินเนาะ เราจะโอนเงินข้ามธนาคารเราก็เข้าไปที่โอนเงินผ่าน แอล เอ พี Net นะ มันจะย่อมาจากอ่าลาว National Payment Network เนาะ มันย่อเนาะ มันว่าเชื่อมธนาคารนั่นแหละ หรือว่า Left Net เนาะ เออเนาะ ตัวนี้เนาะ แล้วแต่ผู้ใดสิอ่านเนาะสำหรับโอนเงินฝากเบื้องขวามือเนาะ มันว่าโอนเงินเนาะ ตัวนี้มันโอนได้เฉพาะอ่าธนาคารการค้ากับการค้านะท่านผู้ชมบ่สามารถโอนให้ธนาคารอื่นเนาะ ตัวนี้นะฝากเบื้องนี้เนาะ ซึ่งมิงบันปาก็เคยสอนมาแล้วตัวนั้นเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราต้องการโอนข้ามธนาคารเราก็เข้าไปที่โอนเงินผ่าน แอล เอ พี Net เนาะ หรือว่า Left Net นั่นเองเอากดเข้าไปปึ้งจากนั้นมันบอกว่ากรุณาป้อนเลขบัตรปลายทางนั่นเองเนาะ ก็คือเราต้องการโอนให้ผู้ใดเราก็เอาเลขบัตรของเขาหั่นมาใส่อยู่ในนี้นั่นเองเนาะ นี่คือเลขบัตรของธนาคารส่งเสริมกสิกรรมนั่นเองเนาะ ตอนนี้มิงบานป่าต้องการโอนข้ามไปที่ธนาคารส่งเสริมกสิกรรมเนาะอ่ะป้อนเลขบัตรเข้าไปเลย หรือว่ากดเลขบัตรนั่นเองเนาะอ่ะกดเข้าไป ຈາກນັ້ນเราก็มากดยืนยันเนาะ อ่ะ กดไปที่ยืนยันเลยนะท่านผู้ชม ปึ้ง และก็มันบอกว่ากรุณาป้อนจำนวนเงิน อืม ตัวนี้หันแล้วแต่เนาะท่านผู้ชม ผู้ใดต้องการโอนเท่าใดก็กดใส่อยู่ในนี้เลยเนาะ สำหรับเฮาเองเฮาต้องการโอน หนึ่งแสนกีบเนาะ จากนั้นเราก็มากดยืนยันอีกครั้งท่านผู้ชม กดไปที่ยืนยันนะ ปึ้ง และก็มันจะให้กวดความถูกต้องนั่นเองเนาะ อ่า จำนวนเงินเราจะโอนไป หนึ่งแสนกีบ และก็บัตรปลายทางเนาะ มันบ่มีรายชื่อเนาะ แต่เรามันมีแต่เลขบัตรเนาะ เราก็ต้องกวดให้มันละเอียดนะท่านผู้ชม คันบ่ถูกเนี่ยเราเซ็ตเลยเด้ เราโอนถูกให้ผู้อื่น แล้วก็มันเอาค่าธรรมเนียมเนาะ หนึ่งพัน กีบเนาะ อ่ะ คันว่าถูกต้องแล้วก็กดไปที่ถูกต้องเลยนะท่านผู้ชม อ่ะ กดไปเลย ปึ้ง แล้วก็มันจะถามเราว่าท่านต้องการใบบิลหรือบ่นะ คันต้องการก็กดต้องการ คันบ่ต้องการก็กดบ่ต้องการเนาะ แล้วแต่เนาะ สำหรับเราเรากดต้องการเนาะ เราอยากได้ใบบิลนั่นเอง นี่คือบนเอาใบบิลนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้ใบบิลหมดนั่นเองท่านผู้ชม จากนั้นมันบอกว่าการโอนเงินของท่านได้สำเร็จแล้ว ถือว่าเราโอนเงินสำเร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม และก็มันถามเราว่าท่านต้องการบริการอื่นหรือบ่ คันต้องการก็กดต้องการเนาะ คันบ่ต้องการก็กดบ่ต้องการเนาะ สำหรับเราเราบ่ต้องการแล้วเราบ่เฮ็ดหยังเลย อืม เรียบร้อยท่านผู้ชม สำหรับวิธีโอนเงินข้ามธนาคารหรือว่าโอนเงินไปที่ธนาคารอื่นเนาะ จากตู้ธนาคารการค้าไปที่ธนาคารอื่นเนาะ อ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้มิงBANPAมีแรงใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปนั่นเอง。